โอเคค่ะ สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาสถานีท่าข้าม จังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่ ที่นี่ก็มีแต่ทุ่งนา ทุ่งนา ทุ่งนา ร้านกาแฟ บรรยากาศดีค่ะวันนี้อากาศไม่ร้อนเป็นใจเป็นอย่างยิ่งท้องฟ้าสดใสสีเขียวคราม ที่นี่เขาน่าจะมีการถ่ายพรีเวดดิ้งกันด้วยนะคะ สมมุติว่าจะเป็นเจ้าสาว สมมุติว่าเป็นนางแบบ
นางแบบนางแบบ
แบบว่าพุงใหญ่
เอ๊ะ
ไปค่ะ let's go เดี๋ยวจะพามาดู อันนี้น่าจะเป็นต้นมงหัวครอกมันไหม
ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่เหรอ ใช่สิ นี่ไงเห็นไหม
ไม่ใช่ม่วงหัวครก
เนี่ยใช่ดิ ใบมันใช่อ่ะ
กินดูดิ
ชิมไหม มัน
มันเหรอฝาดไหมฝาดไหม
ฝาดเปรี้ยว
คนใต้ต้องพูดยังไงคนใต้
มันแล้ว มงหัวครอก
อ๋อ
ไม่ใช่พูดไม่ได้ อยู่กรุงเทพมา10-20 ปีหายให้เหลงใต้เหลงไม่เป็น
แรงจับปืนเลย
ไม่เป็นเลยไม่เป็นเลย อุ้ยดูที่นี่ยังเป็นธรรมชาติทุ่งนาเขาสร้างแบบ
เขาเรียกต้นอะไร
ร้านกาแฟไหน
นั่นต้นอะไร
ต้นโหนดอ๋อไม่ใช่ ต้นตะโนดเน่เฮ้ย
อ๋อ
นี่เขาถ่ายมีสถานที่ให้ถ่ายรูปอันนี้น่าจะเป็นแบบ น่าจะเป็นชิงช้าหรืออะไรแบบนี้ แบบเวลาแบบก่อกองไฟกลางคืนก็จะมีไฟ อันนี้ก็น่ารักดี ให้แบบ เข้าไปถ่ายรูปเล่น ที่นี่ก็มีจุดถ่ายรูปเยอะอยู่
นับกว่า20รูป
โมเดลลิ่ง โอเคสวย ถือว่าผ่าน นี่มีชิงช้า ชิงช้านี่อันนี้ก็น่ารัก สำหรับคนไม่มีคู่ก็นั่งได้ นั่งคนเดียว สดเดียว สบาย ดีดีดี แล้วก็ทุกที่ต้องมีตะข่าย
ไหนลอง
ตะข่าย อุ๊ย ไม่ตกจ้า
เฟี้ยวดี
ตะข่ายทุกที่ต้องมีจ้ะ ท้องฟ้าสดใส สวยงาม
อู้
โมเดลลิ่ง ปกติถ่ายรูปถ่ายไง ถ่ายรูปธรรมชาติหน่อย
ธรรมชาติก็ต้องแบบติดตัดติดป่า
เห็นหน้าชัดไม่ได้เพราะหน้าไม่ผ่าน ไปกันดีกว่า ดูรวมๆที่นี่ก็โอเคนะคะ แล้วก็มีที่นั่งเล่นอย่างนี้ด้วย นี่จะเป็นซุ้ม ภาษาใต้ที่นี่แบบเขาเรียกว่าหนำนะคะ หนำ ก็ภาษากลางก็น่าจะเป็นแบบกระต๊อบเล็กๆนั่งกินกาแฟ
เล็กเหรอ
ชิวๆติดถนน เดินทางไม่ลำบากค่ะที่นี่ก็เดินทางจาก จริงๆวันนี้มาจากอะไรนะ
ม่วงงาม
ม่วงงามตรงเข้ามา แล้วก็เลี้ยวมาทางหาดใหญ่ เช็คอินที่สถานีท่าข้าม
ต้องทางการติดต่อหน่อย
เดี๋ยวว่า ช่องทางการติดต่อเหรอ search ใน
เออ
Google เลยจ้ะ งั้นวันนี้ที่นี่ก็จบเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเราไปสถานีต่อไปของจังหวัดสงขลา